เฮ้ยกดก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้อง stream ด้วยนี่
แต่ออดิตละ
น่าเบื่อว่ะเนาะ
มันน่าจะพูดกับเรามั่งไม่พูดเลย
ไม่พูดไม่ก็ตอบในเกมบ้างก็ได้เด้อ
ผมเองอะไรเงี้ย
ไม่ถึงเป็นใบใน พอเวลา
All right, let's move out.
อ่านออก
แต่ฟ้องอังกฤษแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว หลังเอสองตัวเลยนะดันเรา ด่านนี้เพิ่มดีเลยกระตุกจัง
เนียนขวาอีกตัวเนียนขวาอีกตัวหลังนี้
ยิงยากไอ้
กลางกลาง
โอ้เน็ต
ยิงไม่ออกเลยไม่ได้
Headshot.
กลางกลางขึ้นกลางขึ้น
เฉลี่ยแปด
บิ๊กเข้ามาดิบิ๊ก
เฉลี่ยแปดที่
ใช่เหรอ ใน
เตรียมตัวนะ โอ้หลังเอพี่หลังเอ
โอ้
แม่หน้าเด้งอ่ะ
ตัวนี้ตึง
TN เด้งเลยอ่ะ
Mission fail. Okay, let's go.
เฮ้ยยิงหลังเอไม่ออกเลยอ่ะ
ไปนอนบ้างเด้ออย่าเด้อ
ไม่ให้โดนเลย
เตะกูดิ เฮ้ย
ตายตาย
อุ้ยเชื่อมเชื่อม
เชื่อมมีไหมเชื่อมมีไหม
เข้าได้ระวังก่อนเข้าได้ระวังก่อน
เชื่อมตายแล้ว
เตรียมไม่มี วางอะไรวาง
Bomb has been planted.
อยู่ในเอ
กลาง
ในกลางกลาง
เล่นก็อยู่หลังเอยิง กลาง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  สวย
มอลลี่เลยผิด
ถือมีดไปแม่งโดนยิงหัวเตะ
Mission success. Okay, let's go.
เมื่อไหร่มันจะเอาตัวละครแดง
Helmet protection.
กลางกลางกลาง
เข้ายากกว่าหลังเอทำดีดีกว่า สะพานสะพานไม่ตก เขาเรียกว่าบันได
ไอ้จะซื้อนะเอาไปชอบ
เชื่อมอยู่สอง
อุ้ยอุ้ยมากลางละมากลางละ ระวังนะแม็ก
แม่ไม่ตายเออ
เชื่อม
เชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บ
สวย
เข้าเอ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 
Bomb has been planted.
สวย เราแพ้เราก็แพ้แม่งไม่เคยคลาดเลย
Okay, let's go.
ตัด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  ตัดนี้นะระวัง
น่าจะหนักแล้วพี่จะหนักแล้วหนักมากเลยนะเอาไปตรงละ
ตั้งเอเยอะตั้งเอเยอะตั้งเอเยอะ ตั้งเอเยอะนะ
เชื่อมมีตัวหนึ่ง แม็กแม็กยิงแกล้งหน่อยที่จะย่องไป
สวย
เคาน์เตอร์ เข้าเอได้อะ
ได้
สวยสวยสวย อุ้ยกลางกลางกลาง ตัวไม่มีชื่ออยู่กลางนะ
Bomb has been planted.
กลางพี่ ขึ้นไปบ้านเรา
สวยไหม
โอ้ยที่วางบี
สุดท้ายบีนะระวัง
แม่ ดีจัดเลย
Okay, let's go.
แม็กอีกตัวเจ็บแม็กอีกตัวเจ็บ
อุ้ย ห้องเอล
ตายตายเข้าเอได้นะ
หนักอาเจ็บหนักอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
หน้าเอตัว
อุ๊ยโอ้โหที่วางเอ
ห้อง
อุ้ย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 
เอาอะไรพี่ ไอ้บิ๊กนายเอล
บิ๊กไม่ยิง <laughs> บิ๊กไม่ยิงวะ
โอ้โห
สวย
เหลือตัวท้ายตัวท้าย
หน้าเอหน้าเอ
ปักเลยโถวางเอแล้ว
วางเอวางเอวางเอ
สวย
Bomb has been planted.
เฟรม
เฮ้ยเฟรมเอาจัด
โอ้ยเฟรมเอาอะ
ฟิล์มหัวแดงหัวเดิมเหรอ
All right, let's move out.
แรง
อ๋อก็ว่าอยู่ ถ้าหัวเดิมยิงได้ขนาดนี้กูยอม
หน้าเอ
ตัดมีไหมอ่ะ เชื่อมมีปะ
ไม่ยิงไม่ออกอ่ะมันมืดอ่ะ
เอมี เอตายนะ
อืมแต่กาว
พี่จะเอากลางให้ได้
ตัดทางเอนะ
กลางไม่ได้
<laughs> วิ่งกลับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์เอ
เอ้า โอ้โห
เคาน์เตอร์หลังเออะ
มันตัวหลังมาซ้อนนะพี่
หยุดแม่หนังเล่งอยู่ตั้งนาน
รอบหน้าถมบีไหมครับผม
ครับ
อย่างนั้นไหมจะได้ดีไหม
เพราะว่าเดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมมันพลิกไง
อืมมันเลยเล่นอ่ะเลยเล่นชอบถุมบีแล้วก็กระโดด
อันนี้ถมได้อยู่มันกว้าง
สวย
เออไม่ดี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 หนังดีดี
โอ้โห
บีดีกว่า
จอกแจ๊กแต่อีกหนึ่งเลยครับ
ตอนนั้นต้อง
แล้วก็ใครจะวิ่งยาววิ่งยาวกี่คน
ปีหนังเล่งอยู่ตั้งนานมากเลย
ยาเดี๋ยวผมวิ่งเองพี่
โอเค
ยาเดี๋ยวผมวิ่งคนเดียวเอง เออผมไม่เล่นแต่เนี่ย
วิ่งขึ้น L หมดเลยนะ
L L
มันหลอนแต่หัวนี่
โยนโยนโยน
L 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 แล้วก็
ไม่กี่ตัวมาตัว
โอ้ดูพี่เนาะดูพี่
เพิ่มดีเดย์ เพิ่มดีเดย์
เองเพิ่มดีๆอีกดิ
All right,
ไป
เพิ่ม
let's move
ไปไปไป
ดีๆแต่แบบ
out.
ไป
เอาไม่ต้องให้เร็วอะเอาช้าๆแต่ยิงออกทุกเม็ด เม็ดมันจะดีกว่า
ใส่
เฮ้ยมันมา ขอโทษเลยไหม
เนี่ย
กระโดดมายิงเลยอะ
ไม่ได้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 
<laughs> โอ้จากไหนอะโอ้โหยิงแฮก
ยิงแฮกยิงแฮกตัวนี้ยิงแฮกดีนะ
ตอนนี้
เจ็บเชื่อ
อย่างนี้ต้องขอกำลังใจจากแฟนแม็กแล้ววะ จ้างออนก่อนแม็ก
แล้วก็
ใช่
เจ็บแล้วไม่เจ็บ
หาในเพลงของกลางกัน
เชื่อม พี่เชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บ
โอ้เยอะ นี่
อย่าเทวะอย่าเทวะ
เออ
เอดีกว่าเอดีกว่า
เอนั่นเอดีกว่านะ
ไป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 
Mission fail.
ด่วนเลยนะต้องไวเลยอะ
จะพลิกได้จะ พลิกได้
All right, let's move out.
เดี๋ยวผมเปิดให้
เดี๋ยวผมแทงกลางให้ผมแทงกลางให้
อุ๊ย หลังเอหลังเอหลังเอ สวยสวยสวย ซ้ายระวังซ้ายนะ
ไม่โดน
เชื่อมเชื่อม
มีเลือดขอเลือดกองนี้ขอเลือดกองนี้
สวยสวยสวย
เฮ้ยหลังเอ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 
สวย
เฮ้ยพี่
สวยสวยเหลือสามตัว
เฮ้ยสามตัวสามตัว
โอ้ยเชื่อมเชื่อมพี่เชื่อม
สวย
สวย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 
โอ้สวย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายอยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่โอมขอได้จากศูนย์ดิ
โอ้มีเลือดไหม
สวย
โอ้สวยเลย
ปิดตะกอทำงาม
โอ้ ปอจริงผมก็ยิงหมดอ่ะ
Red team win.
เอ๊ะขอเทขอเท ขอเท่เท่ว้าว
ของแท้